สวัสดีครับ วันนี้ห้องเรียนคอมพิวเตอร์กับครูTee จะมาสอนเพื่อนๆลบ ฉากหลัง นะครับ ออกจากรูปภาพหรือว่าทำรูปภาพให้โปร่งแสงนะครับ โปร่งใสนั่นเองนะครับ เวลาเราเอารูปมาใช้ประโยชน์กับ background อื่นๆนะครับ จะได้ทำได้นะครับ โปรแกรมที่ผมใช้ก็คือ Adobe Photoshop นะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส สี่ นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้นะครับตัวอย่างนะครับ ผมจะเอารูป มาทำเป็นหน้าปกรายงานนะครับ ทีเนี้ยแล้วผมเอารูปมาใส่เนี่ยนะครับ ถ้าเอามาทั้งรูปเลยเนี่ย นะครับ มันก็จะไม่โปร่งแสงนะครับ แล้วก็จะฉากหลังก็จะติดมาหน่อยดูตัวอย่างนะครับ สมมติตัวอย่างนะครับ แบบนี้นะครับเอารูปมาแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป นี่ครับทีนี้ผมจะเอารูปมา ใส่ตรงนี้นะครับ ฉากหลังตรงนี้ เห็นไหมครับ ให้ดูสวยๆนะครับทำปกรายงาน แต่ทีเนี้ยรูป ตรงนี้นะมันมีฉากหลังอยู่เห็นไหมครับ ผมอยากผมต้องการจะเอาเฉพาะรูปเป็นรูปผมนะครับ ตรงนี้นะครับ มาใช้นะครับ ตรงนี้ไม่อยากได้นะครับ วิธีการนะครับ ไม่ยากเลยเพื่อนเพื่อนมาที่เครื่องมือตรงนี้ครับ นะครับอ่าเมจิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาครับ เลือกอันข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับอ่าอันข้างล่างนะครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวา เมนูที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ คลิกขวานะครับ เลือกเลือกข้างล่างครับ แล้วเราไปจิ้มที่ สีที่เราไม่ต้องการนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ เรากด delete ครับเพื่อน อ่า จิ้มที่สีที่เราไม่ต้องการกด delete ครับเพื่อนๆ กด delete ครับ สังเกตว่าสี นะครับ ที่มันมีเมื่อกี้มันเริ่มดูลบไปแล้วนะครับ คลิกครับเพื่อนนี่ครับ เห็นไหมครับ เราคลิกแล้วก็ delete นะครับ แค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการทำอย่างอื่นเราก็คลิกออกก่อน ให้เงาตรงนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นจุดน้ำๆเนี่ยออก ถ้าไม่ไม่คลิกออกเราจะทำอะไรงานอื่นไม่ได้เราคลิกออกครับ เห็นไหมครับ อ่าได้แล้วครับ ถ้ามันยาวเกินนะครับ เราก็ตัดออกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ลบออก ยาวเกินก็ลบออกครับ กดคุมแล้วก็กด delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ อ่าแค่นี้เองครับเพื่อน คลิกตรงนี้ครับก็ลากลงมา นี่ครับได้แล้วนะครับ ขยายมันใหญ่ก็ได้ครับ Control T นะครับ ขยาย นี่เห็นไหมครับ เป็นอันเสร็จครับเพื่อน นี่ครับปกทำปกรายงานทำรูปภาพให้โปร่งแสงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เราอยากจะได้กรอบสีขาวก็ได้ครับ ให้มันกลมกลืนกับพื้นตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกข้างหลังครับ เห็นไหมครับบล็อก Layer Style ขึ้นมาให้กดตรง stroke ครับเพื่อนๆ คลิกตรงนี้ครับ เลือกเป็นสีขาว เปลี่ยนตรงนี้ไซส์สักสองก็พอแล้วครับ เห็นไหมมันจะมีจุดสีขาวอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลบออกครับ คลุมแล้วก็ลบ ลบออกได้เลยนะครับ คลุมนะครับ ลบครับ เห็นไหมครับ ลบออกครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีจุดแบบนี้เพื่อนๆใช้ยางลบลบเลยนะครับ คลิกแล้วก็ลบลบครับ ค่อยๆลบออกนะครับทีละหน่อยละหน่อยครับ เพื่อให้สีขาวที่มันเกินออกมาเนี่ยหายไปนะครับ ลบเลยนะครับ นี่ครับ ลบ ลบ ลบเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ลบ ลบเรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ได้แล้วครับเพื่อนๆ รูป เห็นไหมครับ รูปโปร่งแสงครับเพื่อน นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะ มันก็จะลอยๆอยู่ครับ มีเสร็จแล้วก็ลบออก นี่ครับ มันก็จะ ถ้าเราต้องการเอารูปลอยอยู่ของเรานะครับ ที่โปร่งใสตรงนี้นะครับ มาใส่ในโปรแกรม Word ที่เราใช้งานเห็นไหมครับเพื่อนนี่ครับ วิธีการครับ เราเปิดรูปมาแล้วนะครับ แล้วก็ Open แล้วก็ New ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปสร้างหน้าใหม่นะครับ ขึ้นมาเอาขนาดกระดาษเท่านี้ก็ได้ครับ ยี่สิบคูณสามสิบ ก็ได้ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วย่อไว้นะครับเพื่อน ให้เพื่อนลากรูปมา เอากดตรงนี้ครับ ก็ลากรูปมาครับ แล้วเพื่อนก็กด Ctrl T ครับ ย่อรูปนะครับ ให้มันเล็กลงครับ เท่ากับกรอบที่เราทำไว้นะครับ อ่า แบบนี้ครับเพื่อน พอเสร็จแล้วเนี่ย ฉากหลังตรงนี้เราไม่เอาใช่ไหมครับ เราก็มาที่เมนูที่สี่ตรงนี้ครับ ข้างล่างก็เมจิกตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้หนึ่งทีนะครับ กด delete ได้แป้นพิมพ์ครับ คลิก delete ครับ คลิก delete ครับ คลิก delete ครับ อ่า เห็นไหมครับ delete delete ออกเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า เสร็จแล้วก็ลบส่วนที่มันเกินออกมาครับ อ่า delete นะครับ ไม่เอาครับ เราไม่เอา delete ครับ แล้วก็ใช้ยางลบลบต่ออีกทีนะครับ อ่า ลบลบต่ออีกทีครับ อ่า ซูมหน่อยครับ ซูมมาใกล้ๆ มันจะได้ จะได้ลบง่ายๆนะครับ นี่ไล่ลบได้เลยครับเพื่อน ลบเอาสีที่มันไม่เกี่ยวข้องออกไปเลยนะครับ นี่ครับ เราไม่เอาสีพวกนี้เราไม่เอาครับ ลบใช้ นี่เลยยังลบๆได้เลยนะครับเพื่อน อ่าลบเลยนะครับ อ่าโอเคครับเพื่อนๆพอเราได้แล้วนะครับ เราลบเสร็จแล้ว อ่าพอเราได้เสร็จแล้วนะครับเพื่อน
เราต้องเราอ่าตรงนี้ไม่เอา
เราต้องลบฉากหลังออกด้วยนะครับเป็นพื้นสีขาวใช่ไหมครับ ดับเบิลคลิกที่ background ครับเพื่อน กดโอเคครับ เสร็จแล้วมาตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็ข้างล่างครับ กดตรงนี้ครับ ลบครับอ่าลบพื้นสีขาวออกเห็นไหมครับเพื่อนพื้นสีขาวจะไม่มีละ ขึ้นข้างบนครับอ่าพื้นจะเป็นแบบนี้นะครับ background หายละ เสร็จแล้วเรามาเซฟครับไปที่ไฟล์ save as ครับเพื่อนลงมา format ตรงนี้ เรามา พี พี เอ็น จี ครับอ่าตั้งค่า อะไรก็ได้ครับ แล้วก็เซฟครับ กดโอเคครับเพื่อน อ่าแล้วมาดู Word ที่ Word ครับ มาแทรกภาพดูครับ แทรกรูปภาพนะครับ เลื่อนดูครับว่าเมื่อกี้อยู่ตรงไหน ไปเลือกไฟล์งานที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อ่าเป็นแปดนะครับ แทรกครับเพื่อนๆ สังเกตว่าอ่าคลิกขวานะครับ อยู่ข้างหน้าข้อข้อความครับ ย่อครับเพื่อน นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อน อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยโปร่งโปร่งใสแล้วครับเพื่อน ข้างหลังจะไม่มี background แล้วนะครับ สามารถนำไปใช้ กับรายงานกับอะไรได้เลยนะครับเพื่อน ง่ายๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ